สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงโรคที่หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ โรคนี้ก็สามารถที่เป็นได้ง่ายมากท่านผู้ชม โรคพิษสุราเรื้อรังอ้าวนะครับ โรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยท่านผู้ชม หรือนะครับมันทำให้มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆมากมาย วันนี้นะครับก็จะเป็นการรำลึกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชม เพราะว่าอย่าลืมนะ โรคนี้นะครับอ่าผมยกตัวอย่างเลยอย่างสำเนียงเนี่ยนะครับ สำเนียงหรือน้องสายฝนนะครับอ่าผมก็จะมีภาพให้นะ อ่าสองท่านเนี้ยนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็คืออ่าแอลกอฮอล์ก็จะมีบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับนี้ก็คือนะครับ มันจะทำทำให้เป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่มากมาย คือไขมันไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงนะท่านผู้ชม และกล้ามเนื้อและทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ถึงขนาดทำให้นะครับ โรคหัวใจวายได้ท่านผู้ชม และในที่สุดนะครับเราก็ได้มาทราบกันเลยว่าพิษสุราเรื้อรังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในการสูบบุหรี่ก็แล้วแต่นะ มันก็จะเพิ่มไขมันคอเลสเตอรอลที่มากมายได้เช่นกัน แต่นะครับพิษสุราเรื้อรังเนี่ยถ้าหากท่านใดที่กินแอลกอฮอล์เข้าไป ไม่ว่าจะในผู้หญิง กระป๋องเบียร์หนึ่งกระป๋องนะครับหนึ่งกระป๋อง ผู้ชายสองกระป๋องหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ และกินเป็นระยะเวลานานๆท่านผู้ชมก็คือ เบียร์กระป๋องหรือแม้แต่ไอ้ไอ้พวกนี้กระป๋องเนี่ยนะคือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในรูปแบบของกระป๋องเนี่ยมันกินง่าย เพราะฉะนั้นนะครับจะทำให้เกิดเป็นโรคหลอดเลือด หัวใจตีบตัน กล้ามเนื้อโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงท่านผู้ชม และ เพิ่ม ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง อ่ะเป็นยังไงคนที่เป็นนะท่านผู้ชมก็จะมีอาการปวดหัวแบบครึ่งซีกก็มี คือก็เวลาไปหาหมอก็ว่าคุณหมอครับผมเป็นอ่าโรคอ่าผมเป็นปวดหัวข้างเดียว หมอก็จะบอกว่าเออเป็นอ่า เป็นโรคไมเกรนหรือเปล่านะจริงๆไม่ใช่เราต้องถามพื้นเพของคนไข้ว่า เขาชอบกินแอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงมากมายเพราะฉะนั้นในเมื่อไตมีไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่มากมายแล้วเนี่ยเกิดอะไรก็คือ จะทำให้นะครับกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงก็คือเหนื่อยนะครับ โรคหลอดเลือด หัวใจตีบตันท่านผู้ชมวีแหววีแหวไปแล้ว อันนี้ก็ลายนะแต่ไม่รู้ว่าโรคเดียวกันหรือเปล่าคือจริงๆแล้วโรคพวกนี้นะครับที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ดื่มบ่อยๆเป็นระยะเวลานานๆนะครับจะทำให้เป็นโรค หลอดเลือดหัวใจตีบตันในเลือดสูง นะครับมีไขมันในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงก็คือไขมันพวกไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชมเพราะว่าคนที่ชอบกินเหล้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนอาการนี่ก็จะเป็นแบบปวดหัวข้างหนึ่งนะครับปวดหัวข้างหนึ่งบ่อยๆมากๆบางทีหยิกก็ไม่ค่อยเจ็บแต่รู้สึกว่าไปลูบไปคลำแล้วเจ็บหรือขับมอเตอร์ไซค์แล้วโดนลมเดินลมปะทะแล้วเจ็บ นะครับแบบนี้เหมือนกัน ท่านผู้ชมทราบไหมว่านะครับ พวกนี้มันประกอบไปด้วยทั้งไขมันและก็น้ำตาลในเลือดนะครับพวกที่กินแอลกอฮอล์เนี่ย สามารถเป็นเบาหวานได้เหมือนกับสำเนียงนะครับเหมือนกับน้องน้ำฝนนะครับถึงถึงเขาจะไม่ได้กินบ่อยแต่สำเนียงนี่จะกินบ่อยมากๆนะครับในการดื่ม สุราหรือเหล้านี่แหละท่านผู้ชม มันก็เลยทำให้เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบพวกนี้เป็นหลอดเลือดหัวใจวายได้ง่ายๆนะนะครับเพราะว่าเขาเป็นการเพิ่มไขมันไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะมีกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงท่านผู้ชมเนี่ยมาหาโจที่บ้านนะจริงๆแล้วก็หลาย หลายคนนะแต่ว่าโจก็จะเอาของสำเนียงนี่แหละนะครับคนพวกนั้นผมแค่ถ่ายไว้แต่ไม่ได้เอามาลง นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้รับอนุญาตแต่อย่างสำเนียงเนี่ยเขาอนุญาตนะครับน้องสายฝน พวกนี้ที่กินแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่ามันทำให้หลอดเลือดในหัวใจตีบตัน พอตีบตันเสร็จก็จะเป็นกล้ามเนื้อ หัวใจอ่อนแรงนะครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงท่านผู้ชมจริงๆแล้วพิษสุราเรื้อรังเนี่ยมันจะมีอาการที่มากมายเอาท่านผู้ชมทราบไหมว่า ไอ้เรื่องปากบิดปากเบี้ยวมุมปากตกพูดจาไม่ชัดเจนเนี่ย มันเป็นผลพวงมาจากการดื่มสุรานะครับดื่มเหล้านี่แหละ อ่าต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะมีอาการมือหงิกมืองอปากบิดปากเบี้ยวมุมปากตก นะครับ ถึงคนที่ไม่ได้เป็นไม่ได้กินแอลกอฮอล์นะ โจจะไม่ยกตัวอย่างเพราะอาการมันคล้ายๆกันในเรื่องของปากบิดปากเบี้ยวลิ้นกระด้างคางแข็งมุมปากตกเนี่ยนะครับพูดจาไม่ชัดเจนเนี่ยอันนี้มันแหงอยู่แล้วละครับแต่ที่จะแบบหัวใจวายเฉียบพลันนี่สิท่านผู้ชมก็คือ การดื่มสุรา ระยะเวลานานๆเลยคือกินเอาเช้าก็เอาเย็นก็เอานะครับก่อนกินอาหารก็เอาก่อนกินข้าวนะบางคนก็โกงซะหน่อยวะ ประมาณนี้นะครับแต่อย่างสำเนียงเนี่ยเขากินเป็นประจำที่มากมายท่านผู้ชม กินทุกวี่ทุกวันกินเลยนะอันนี้ผมสอบถามเรื่องของประวัติของคนไข้ก่อนนะว่า โรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยมันทำให้เป็นการเพิ่ม ไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่มากนายที่มากมายในกระแสเลือดในหลอดเลือด หัวใจ เลยก็มีปัญหาในการอ่าเป็นเป็นเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยก็คือเดินไปแล้วแขนขาไม่ค่อยมีแรงนะครับ ถ้าอากาศร้อนๆหน่อยก็จะดีท่านผู้ชมแต่ถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยก็จะมีปัญหาในอ่ามีอาการเส้นยึด นะครับเดินก็ไม่ค่อยคล่อง กล้ามเนื้อมันก็ เกิดการหดตัวเข้าไป พอเดินเข้าไปนะท่านผู้ชมพอเดินเข้ามาเดินไปเดินมา คือเหมือนถกขาไม่ค่อยได้อะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือผมเอายกประเด็นของสำเนียงแล้วกันนะครับอันนี้มาพูดก่อนจริงๆแล้วของสำเนียงนะผมพูดมามากมายท่านผู้ชมแต่ว่าอันเนี้ยเขาแบบเอาเฉพาะเหล้าแบบเต็มๆเลยนะ สุรานี่แหละนะครับ อ่าหนึ่งนะสำเนียงที่ที่เขาเป็นอยู่ก็คือ โรคพิษสุราเรื้อรัง อันที่สองก็คือ โรคหลอดเลือด หัวใจตีบ อันที่สามก็คือมันเป็นการเพิ่มไขมันไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชม และพวกนี้นะจะมีไขมันที่ คือไขมันไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันจะสูงมากๆนะครับปกติเขาจะไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม แต่นี้สำเนียงแบบฟาดไปเยอะเลยแหละ ผมบอกได้เลยคือเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ อันนี้อันอันนี้อันนี้บอกบอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่านะครับในการดื่มเหล้า นะครับในการดื่มสุราเนี่ยมันเพิ่มไขมันไตรกลีเซอไรด์ ที่มากมาย นะครับในเลือดสูง มันจะทำให้เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน โรคหัวใจ ก็คือพูดง่ายๆเต้นผิดจังหวะ แม้แต่นะครับ หลอดเลือดหัวใจตีบตันท่านผู้ชมนะครับก็จะปากบิดจากเบี้ยวมันจะเกิดอาการอย่างนี้เลยนะปากบิดปากเบี้ยวมุมปากอีก็เอียงแล้วอ่าเริ่ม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 พูดจาไม่ชัดแล้วอ่าลิ้นแข็งอันนี้ผมเคสลักษณะแบบกินเหล้านะบางคนก็ไม่ได้กินเหล้าก็สามารถเป็นโรคนี้ได้ท่านผู้ชม คือเป็นการกินอาหารไงแล้วทีนี้สำเนียงเนี่ยเขามา เขามากินพวก อาอาหารปิ้งปิ้งย่างๆของมันๆผัดผัดทอดบ่อยไง นะครับปิ้งย่างมันๆเยิ้มเงี้ยกินโอ้โหมันแพลบทีนี้กงเหล้าเข้าไปอีกท่านผู้ชมโอ้โหนะครับอันนี้ก็ได้เรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่เราจะกิน อาหารหรือกินเหล้านะครับเราก็ต้อง พูดง่ายๆก็มีปัญหาทางด้านในการใช้ชีวิตประจำวันนะท่านผู้ชม เอาละนะครับเราก็ได้มาพูดมาจากันแล้วนะครับว่าในการที่ สำเนียงนะครับ กินสุราเรื้อรังก็จะเป็นพิษโรคพิษสุราเรื้อรัง กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง นะครับ แต่บอกว่าเป็นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดสมองตีบได้ไหมด้วยท่านผู้ชมแต่มันจะไปลงที่ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน นะครับอันนี้มากๆเลยหัวใจวายหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับหัวใจวายเฉียบพลัน โอ้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับสำเนียงเขาก็จะเป็นกล้ามเนื้อเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลยนะครับก็เขาก็จะหัดเดินนะครับไม่หัดเดินไม่ได้ต้องทำกายภาพบำบัด อยู่เรื่อยไป เราจะใช้สมุนไพรนะครับในการที่จะมาบำบัดก็คือ สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบแม้แต่สูตรพื้นฐานและก็สูตรพิเศษ สูตรพิเศษนี้ก็จะมีหลายสมุนไพรหลากหลายชนิดท่านผู้ชมในการขับพิษนะครับทำให้เลือดไหลเวียนดีขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายสารพิษพวกไหนสารพิษก็อยู่ในแอลกอฮอล์นั่นแหละ <coughs> นะครับที่เรากินเข้าไป ก็จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโรคที่อุบัติการใหม่นะครับอุบัติการใหม่อุบัติการเก่าก็ว่ากันไป ที่หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าการดื่มสุราเรื้อรังเพื่อเข้าสังคมเนี่ยนะครับการดื่มสุราบ่อยๆเพื่อเข้าสังคมเนี่ยดื่มบ่อยๆดื่มบ่อยๆไขมันพอกตับยังไม่พอนะ นะครับ ก็จะกลับบ้านเก่าได้ง่ายๆเลยคือโจเห็นหลายๆคนเนี่ยโอ้ยนะเอาเพื่อนๆมาแล้วก็มากินเหล้ากินยากัน ท่านผู้ชมไอตอนกินมันสนุกอยู่แต่ตอนป่วยไม่มีใครมาดูแลนะนอกจากพ่อกับแม่นะครับ ผมบอกได้เลยว่า แฟนคลับหลายๆคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนยังไงก็แล้วแต่นะ ที่โจออกมาทำคลิปเนี้ย สุดท้ายก็คนในครอบครัวนั่นแหละดูแลนะครับจะสุขจะทุกข์นะครับจะดูด่าว่ากันแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็คือพ่อแม่เราญาติพี่น้องเราแม้แต่คนในครอบครัวที่เหลืออยู่ นะครับเขาก็จะดูแลเราไอ้ส่วนเรื่องดูแลดีไม่ดีแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ไม่พ้นพ่อแม่ทีนี้ถ้าถ้าพ่อแม่ตายแล้วล่ะอ่ะลูกหลานเหลนหล่อนเขาจะดูมากมายแค่ไหนนะครับดูแลดีแค่ไหน ก็ขอให้ท่านหลายๆคนเก็บไปคิดนะครับ เก็บไปคิดว่าในการที่เราเป็นโรคนี้เราจะต้อง ปฏิบัติตนอย่างไรนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม มาได้เลยนะครับแอด ไอ ดี ไลน์ มาเลยถ้าใครมี ไลน์ ก็ ไลน์ ไปนะครับก็จะได้คุยกันเป็นมั่นเป็นเหมาะกันไปเลยว่าเป็นอย่างไร เอาละนะครับ อันนี้ก็มีทั้งสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐานนะท่านผู้ชม คือบางทีน้ำตาลมันก็สูงไงนะครับคนพวกนี้จะมีเบาหวานแทรกโรคเบาหวานแทรกเลยนะ ถ้ามีไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่มากมายอันนี้เป็นไปได้นะครับ โรคอ้วนอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นอ้วนมีพุงอะไรก็ว่ากันไปเพราะไขมันเขาเยอะ เพราะฉะนั้นมีเบาหวานแถมอีกโรคหลอดเลือดหัวใจอีกก้านโรค โรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงอีก เดินก็ไม่ค่อยไหว เราใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบได้อย่างดีนะครับ อันนี้ผมก็อยากให้หลายๆคนนะครับ ตระหนักถึงนะครับ ว่าโรคนี้มันอุบัติได้ง่ายๆนะครับ โอ้ยตอนกินเหล้ากินยานี่ก็เข้าสังคมนะก็ชนแก้วกันเยอะแยะต่างๆมากมาย นี่แหละ ผมก็เลยมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า เย็นนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคหลอดเลือด หัวใจตีบตัน โรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับผม และก็ถึงหัวใจวายเฉียบพลันท่านผู้ชม พิษสุราเรื้อรัง เราจะบอกกันด้วยความหวังดีนะครับ จากโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องปาจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะครับ ถ้าอยากดูนะครับว่าน้องสาวผมทำอะไรบ้างอะนะเข้าไปช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม สวัสดีครับ สิบอกให้